การลงทุนเพื่อการเกษียณนะครับพอเราเริ่มอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะต้องมีการคำนึงถึงเรื่องของการรักษาเงินต้นในเรื่องสัดส่วนการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะต้องเริ่มลดลงมาหน่อยแต่ SSF เนี่ยเป็นการลงทุนระยะยาวเพราะเราเชื่อว่าระยะยาวเนี่ยยังไงยังไงตลาดหุ้นก็น่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าตราสารหนี้
วางแผนซื้อกองทุนประหยัดภาษี SSF-RMF ช่วงท้ายปี 2566 ลงทุนอย่างไรพร้อมกองทุนเด่นและกลยุทธ์การลงทุน จากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย โดยดร.สมชัย อมรธรรม ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ ฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนและลูกค้าสัมพันธ์ค่ะ สวัสดีดร.ค่ะ
สวัสดีครับคุณเบสครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นให้ดร.ช่วยพูดถึงภาพรวมแนวโน้มการลงทุนในช่วงที่ผ่านมาปีนี้กับแนวโน้มในข้างหน้าสิ้นปีนี้รวมถึงปีหน้าด้วยค่ะว่าเรามองภาพตลาดเป็นยังไงบ้างค่ะ
Recap หน่อยแล้วกันนะครับว่าต้นปีเราเกิดอะไรขึ้นนะครับเรากลัวเรื่องของ recession กันเยอะแยะมากเลยนะครับเฟดขึ้นดอกเบี้ยมาค่อนข้างเยอะเพื่อสู้กับเงินเฟ้อนะครับแต่ปรากฏว่าแม้ว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยมาเยอะแต่ปรากฏว่าเศรษฐกิจหลายๆอันมันยังถือว่าโอเคนะครับคือในภาพรวมๆเนี่ยเราคิดว่าภาพรวมๆของเศรษฐกิจโลกเนี่ยเป็นขาที่เรียกว่าฟื้นตัวจากโควิดนะครับแต่แนวโน้มการเติบโตเนี่ยมันไม่น่าจะสูงเท่าไหร่บางประเทศก็ทำได้ดีกว่าที่เราคาดบางประเทศก็แย่กว่าที่เราคาดนะครับอย่างสหรัฐเนี่ยชัดเจนว่าเศรษฐกิจเขาก็ดีตลาดหุ้นเขาก็ perform นะครับมีเรื่องของธีมตัวเทคโนโลยีตัว AI ที่เข้ามาเกี่ยวข้องดูเหมือนว่าสหรัฐเนี่ยดูว่าพื้นฐานเนี่ยดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งจริงๆนะครับแต่เขาก็ได้รับประโยชน์จากหลายเรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ไบเดนยกเลิกตัว Student Loan นะครับยกเลิกการจ่ายนะมีสงครามการค้ากับจีนนะครับก็ดูเหมือนว่าสหรัฐจะเป็นผู้ชนะนะฮะตอนนี้โรงงานก็ไปตั้งมีการย้ายฐานไปที่สหรัฐมากขึ้นนะครับมีการจ้างงาน ในเรื่องของการก่อสร้างนะครับที่จะสร้างโรงงานเพื่อที่จะผลิตทดแทนการนำเข้าแล้วก็เรื่องของจริงๆสงครามยูเครนกับรัสเซียสหรัฐก็ได้ประโยชน์ขายพลังงานให้กับตัวทางด้านยุโรปได้มากขึ้นนะครับมันเลยทำให้ปีนี้เนี่ยสหรัฐดูค่อนข้างดีนะครับแม้ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยมาค่อนข้างมากแล้วตอนนี้อยู่ 5.25 ถึง 5.5 นะครับเราก็คิดว่าน่าจะเริ่มคงแล้วล่ะแต่ดอกเบี้ยสูงเนี่ยก็อาจจะเป็นอะไรที่ต้องคอยติดตามดูเหมือนกันว่าแนวโน้มในของปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเราเชื่อว่าสหรัฐเนี่ยยังไงก็น่าจะชะลอตัวลงเพราะว่าปีนี้มันได้รับผลกระทบชั่วคราวมาค่อนข้างมาก นะครับแต่คิดว่าสหรัฐน่าจะชะลอลงปีหน้าแต่คิดว่าในเรื่องของการชะลอลงของสหรัฐเนี่ยยังไม่ได้คิดว่าเกิดวิกฤตทางด้านยุโรปปรากฏว่าแย่กว่าที่เราคาดนะครับต้นปีดูดีภาคการท่องเที่ยวจีนเปิดประเทศมาได้ดูดีแต่ปรากฏว่ายุโรปเนี่ยยังมีปัญหาค่อนข้างมากนะครับเศรษฐกิจก็ยังไม่ค่อยดีนำเข้าน้ำมันก็ราคาแพงขึ้นนะครับเงินเฟ้อก็ยังสูงอยู่ นะ ECB ขึ้นดอกเบี้ยมา 4.5% ก็ขึ้นมาสูงแล้วล่ะนะครับแต่ ECB ปัญหาหนักอกกว่าเพราะว่าของยุโรปเนี่ยแนวโน้มน่าจะเรียกว่าเป็น stagflation ชัดเจนเหมือนกันนะครับคือเศรษฐกิจ stagnant นะครับแต่ inflation ยังค่อนข้างสูงเลยทีเดียวทั้งยุโรปทั้งญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นต้องคอยติดตามดูจริงๆว่า ECB เนี่ยจะเลือกข้างไหนนะครับถ้าเลือกข้างว่ากระตุ้นเศรษฐกิจก็ต้องคงดอกเบี้ยไว้แล้วล่ะ แต่ถ้าเลือกข้างว่าจะต้องสู้กับเงินเฟ้อเนี่ยต้องบอกว่ายุโรปเนี่ยยังอาจจะมี room ในการขึ้นดอกเบี้ยได้ต่อ แต่ส่วนที่ผิดหวังจริงๆน่าจะเป็นจีนนะครับเพราะเศรษฐกิจจีนเนี่ยคือปีที่แล้วมันเป็นเรื่อง zero COVID นะครับมันเลยทำให้บดบังหลายๆเรื่องเหมือนกัน ต้นปีมามีการเปิดเมืองนะครับเปิดประเทศก็ในเรื่องของการท่องเที่ยว มันก็เลยทำให้บดบังปัญหาพื้นฐานจริงๆของจีน ซึ่งตอนนี้ก็เห็นชัดเจนแล้วล่ะว่าเป็นเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์อันนี้ต้องคอยติดตามนะครับว่าทางการจะเข้ามาช่วยอย่างไร เพราะว่าที่ผ่านมามีมาตรการช่วยเหลือเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะ relax เรื่องของข้อกำหนดต่างๆ เกี่ยวกับการซื้อบ้าน เรื่องของการเพิ่มสภาพคล่องลด reserve requirement ก็มีมาตรการกระตุ้นเข้ามาต่อเนื่องนะครับ แต่เราเข้าใจกันแหละว่าปัญหาในภาคอสังหาเนี่ยในอดีตเนี่ยมันต้องใช้นโยบายภาครัฐที่เข้ามาช่วยกระตุ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ยังรออยู่ นะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็น story ลากไปสำหรับปีหน้าได้เหมือนกันนะครับ คือปีหน้าแนวโน้มเนี่ยเราเชื่อว่าการเติบโตภาพรวมๆเนี่ยน่าจะชะลอลงนะครับ ใครที่เคยดีอย่างสหรัฐเนี่ยน่าจะชะลอลง จีนที่แย่ๆ ถ้าเกิดว่ามีมาตรการกระตุ้นที่ดีขึ้นเนี่ยเราคิดว่าภาวะเศรษฐกิจน่าจะฟื้นตัว แต่แน่นอนระยะยาวจีนยังมี challenge อีกหลายเรื่องนะครับเพราะว่าปัญหาในภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคงต้องใช้เวลาหลายปีกว่าที่จะเคลียร์ได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าแนวโน้มการเติบโตเศรษฐกิจยังน่าจะไปได้ต่อ ตลาดหุ้นยังคิดว่าไปได้ต่อนะครับแม้ว่าดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูง คือในอดีตเราเคย track ดูเหมือนกันนะครับช่วงที่ดอกเบี้ยสูงๆเนี่ยตลาดหุ้นมันจะแย่หรือเปล่านะครับปรากฏว่าไม่นะครับตลาดหุ้นถือว่า perform ได้ค่อนข้างดีด้วยซ้ำนะครับในช่วงที่ดอกเบี้ยคงอยู่ในระดับสูงนะครับแต่อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย once ว่าดอกเบี้ยเป็นขาลงเนี่ยมันมักจะมีวิกฤตเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งในภาพ best case ณวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราอาจจะคิดว่าเศรษฐกิจค่อยๆชะลอลง เงินเฟ้อค่อยๆลดลง แล้วก็ตัวดอกเบี้ยค่อยๆลดลงนะครับอันนั้นอาจจะเรียกว่าเป็น best scenario แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกิดมีเหตุฉุกเฉินใดๆเกิดขึ้น มีอุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้น จนทำให้ดอกเบี้ยจะต้องลงเร็วนะครับ อันนั้นก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของสินทรัพย์เสี่ยงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นปีหน้าต้องบอกว่าก็ยังเป็นปีที่ต้องมีความระมัดระวังต่อเนื่องนะครับ อาจจะยังต้องดูว่าเศรษฐกิจภาพไหนมุมไหน คือภาพรวมๆเราเชื่อว่ายังขยายตัวได้ต่อนะครับ แต่ความแตกต่างของแต่ละภูมิภาคเนี่ยน่าจะสูงอยู่เหมือนกันนะครับ
ทีนี้ในคลิปนี้ประเด็นสำคัญคือเรื่องของการจัดธีมลงทุน SSF-RMF ถ้ามองตามภาพที่เราคุยกันเมื่อกี้ค่ะภาพตลาด เราแนะนำการลงทุนในธีมไหนที่น่าสนใจเพราะว่ากองทุนประเภทนี้เป็นกองทุนระยะยาวค่ะดร.
เราก็แนะนำในเรื่องของการกระจายการซื้อนะครับเป็น dollar cost average มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะระหว่างปีเราไม่รู้หรอกอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดณวันนี้เนี่ยก็ต้องดูแล้วล่ะว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้ซื้อนะครับว่าเน้นทางไหนดีนะครับ คือต้องบอกว่าธีมการลงทุนของ 2 ตัวนี้เราต้องเข้าใจ objective มันก่อนนะครับ ถ้าเป็น RMF เนี่ยเราชัดเจนนะครับก็คือ Retirement Mutual Fund นะครับเป็นการลงทุนเพื่อการเกษียณนะครับ คือลงทุนไปกว่าจะได้เม็ดเงินคืนมาเนี่ยก็คือตอนที่เกษียณแล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องของลักษณะการลงทุนเนี่ยเพื่อการเกษียณนะครับไม่ว่าจะเป็น RMF หรือ PVD เนี่ยอาจจะมีลักษณะชัดเจนว่าเป็นลักษณะของการลงทุนแบบ Life Path นะครับคือถ้าเรายังอายุน้อยๆอยู่ก็ใส่เม็ดเงินเข้าไป แต่สัดส่วนการลงทุนในตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นส่วนที่เน้นสัดส่วนหุ้นค่อนข้างมาก แต่พอเราเริ่มอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะต้องมีการคำนึงถึงเรื่องของการรักษาเงินต้นนะครับอาจจะต้องเริ่มที่จะลดลงมาหน่อยนะครับอันนั้นคือเรื่องของ RMF แต่ SSF เนี่ยเน้นในเรื่องของการเติบโตในเชิงของ Capital นะครับก็คือเป็นการลงทุนระยะยาวเพราะเราเชื่อว่าระยะยาวเนี่ยยังไงยังไงตลาดหุ้นก็น่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าตราสารหนี้นะครับนั้นก็อาจจะเป็นธีมการลงทุนที่เน้นในเรื่องของตลาดหุ้นหน่อยนะครับส่วนเรื่องของธีมการลงทุนในปีหน้าเนี่ยอย่างที่บอกนะครับความผันผวนยังมีอยู่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดพอร์ตเนี่ยอาจจะต้องมีความจำเป็นเหมือนกันที่จะต้องมีการกระจายความเสี่ยงไปหลายๆจุดนะครับแล้วก็สัดส่วนการลงทุนถ้าเลือกง่ายๆก็มีตราสารหนี้กับตราสารทุนเนี่ยอาจจะต้องเลือกให้สัดส่วนที่เหมาะสมกับอายุนะครับในส่วนของ RMF นะครับส่วน SSF ก็ดูตามจังหวะนะครับ
พูดถึงตัวกองทุนแล้วกันค่ะว่าถ้าเราแนะนำเป็นประเทศหรือเป็นภูมิภาคเราแนะนำยังไงดีคะในตัวหุ้นก่อนแล้วกันค่ะ
อย่างหุ้นเราก็จะแนะนำทั้งหุ้นไทยหุ้นเทศตอนนี้เราคิดว่าหุ้นต่างประเทศเนี่ยดูมีภาษีดีกว่า นะครับแต่ก็อย่าลืมตลาดหุ้นไทยก็ยังมีความน่าสนใจอยู่นะครับแต่อาจจะต้องมีการเลือกหน่อยในส่วนต่างประเทศที่เราเห็นการเติบโตระยะยาวที่ดีเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะเป็นเวียดนามเพราะว่าเบอร์1เบอร์2สหรัฐกับจีนเนี่ยก็ยังทะเลาะกันอยู่ทะเลาะกันเนี่ยมันก็จะมีเหมือนผลพวงตามมานะครับซึ่งปรากฏว่าเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่ได้รับประโยชน์จากที่เขาทะเลาะกันนะครับเพราะเวียดนามจะเป็นคนที่รับในเรื่องของ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
FDI นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเวียดนามก็มีจุดเด่นเฉพาะตัวในระยะยาวอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นประชากรที่เยอะยังอยู่ในวัยทำงานอยู่นะครับมีการเติบโตของพวก middle class income เนี่ยยังมีการเติบโตได้เยอะเพราะฉะนั้นอันนั้นจะสะท้อนในเรื่องของการบริโภคในประเทศเนี่ยที่ยังดีอยู่น่าจะมีการเติบโตได้ในระยะยาวนะเพราะฉะนั้นกองทุนแรกที่เราแนะนำนะครับก็จะเป็น KT เวียดนามนะครับกองทุนเปิด KTAM เวียดนาม Equity Fund นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของตัวประเทศไทยนะครับอย่างที่บอกว่าประเทศไทยก็ยังมีความน่าสนใจแหละในเรื่องของตัวนโยบายภาครัฐที่อาจจะเข้ามากระตุ้นนะครับแต่เราเชื่อว่าความผันผวนในปีหน้าเนี่ยยังอาจจะสูงเพราะฉะนั้นเราอาจจะขออะไรที่ยัง
ค่ะ
safe ๆหน่อยนะครับลงทุนหุ้นที่มีจ่ายปันผลดีนะครับเพราะฉะนั้นกองทุนที่แนะนำเนี่ยเราก็จะเลือกมาเป็นกองทุน High Div กองทุนเปิด KTAM หุ้น High Dividend นะครับอันนี้ก็จะเลือกลงทุนในหุ้นที่มีการจ่ายปันผลที่ดีครับส่วนอีกกองนะครับถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกว่าเรามีการจัดพอร์ตการลงทุนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีตราสารหนี้อยู่บ้างนะครับกองตราสารหนี้ที่เราแนะนำเนี่ยเป็นกอง KT Fix Plus นะครับหรือกองทุนเปิดกรุงไทยตราสารหนี้ Plus นะครับอันนี้จะมีการลงทุนที่ระยะค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ duration ประมาณสัก 2.7 2.8 นะครับเพื่อที่จะตอบรับในภาพของดอกเบี้ยเนี่ยที่เราคิดว่าน่าจะใกล้พีคแล้วล่ะนะครับแต่ดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตราสารหนี้อายุยาวเนี่ยก็อาจจะได้รับประโยชน์ที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นกองนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นอีกกองหนึ่งที่เข้ามาผสมนะครับเวลาจัดเป็นพอร์ตการลงทุนที่มีทั้งตราสารหนี้และตราสารทุนนะครับ
นะคะยังวันนี้ต้องขอบคุณดรสมชัยมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าประชาชาติเวลเล่าเรื่องการลงทุน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม ผ่านทางเพจ Facebook ประชาชาติ YouTube และ TikTok สวัสดีค่ะ